มาพบกับคลิปเล่าเรื่องของ KruBle นะครับ ที่จะมาสอนในการเข้าสู่เว็บทีวีดิจิตอลนะครับ โดยใช้ mobile phone นะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ นักเรียนทุกคนคงคงรู้ดีนะครับ ว่าการเรียนระบบออนไลน์นั้นไม่ยากอย่างที่คิด เพราะเราใช้โทรศัพท์มือถือเล่นเครือข่ายทางอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับ โทรศัพท์นักเรียนทุกคนจะมีแอปพลิเคชัน ทุกคนเลยนะครับ ชื่อว่า Google นะครับ ทุกคนต้องมีนะครับ ไม่ใช่จะว่าเฉพาะ Google นะครับ ที่สามารถเข้าเว็บไซต์ต่างๆได้นะครับ Google Chrome ก็สามารถเข้าใช้ได้ครับ Google Chrome นะครับ ตัวแอปพลิเคชันที่มีตัวที่เป็นตัวกลมๆนะครับ สีเขียวสีแดงสีเหลืองนะครับ Google Chrome ก็สามารถเข้าได้เหมือนกันนะครับ เอาไปตามขั้นตอนเลยนะครับสำหรับนักเรียนที่ไม่เข้าใจดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าสู่เว็บไซต์ ดี แอล ที วี นะครับ ระบบเรียนออนไลน์ทางเว็บไซต์ได้นะครับ กดตามครูเลยนะครับ ตามฟังไปด้วยแล้วก็กดไปด้วยนะครับ <coughs> อันดับแรกนะครับ กดไปที่ Google นะครับ กดไปที่ Google นะครับ ดี แอล ที วี นะครับ ตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่ ภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่ได้หมดนะครับ search กด search กดไปวืบอ่าก็จะมาเจอหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ หน้าแรกของเว็บไซต์อ่าหน้าแรกของเว็บไซต์ ก็จะมีช่องอ่าช่องทีวีนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยที่ครูเลื่อนไปเนี่ยจะเป็นช่องทีวี ระบบดิจิตอลหลายช่องมาก แต่ของนักเรียนจะเป็นแบบนี้นะครับ ของนักเรียนจะเป็นหน้าจอลักษณะนี้ ถ้าเป็นแนวตั้งนะครับ ถ้าเป็นแนวตั้งนักเรียนก็จะกดลูกศรที่อยู่ขวามือนะครับ เลื่อนไป เลื่อนไป ก็จะไปเจอชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ดี แอล ที วี เจ็ด สีเหลืองๆนะครับ สามารถกดเข้าไปได้เลย เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ส่วนของครูจะทำเป็นแนวนอนนะครับ ถ้าเป็นแนวนอน เราจะเจอช่องทีวีทุกช่องนะครับ ถ้าทำจอเป็นแนวนอนนะครับ เราจะเจอทุกช่องของเราอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ก็กด ดี แอล ที วี เจ็ด ตรงนี้นะครับ กดไปเลยปุ๊บ เลื่อนไป นี่คือช่องทีวีนะครับ นี่คือช่องทีวีที่เราจะใช้ในการเรียนการสอนนะครับ ช่องทีวีนี้จะออกอากาศ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ ไปจนถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับ จะออกอากาศตามตารางเรียนที่ครูแจกไปให้ นักเรียนเห็นนะครับ นักเรียนได้รับทุกคนนะครับเนาะ นักเรียนได้รับทุกคน และทีนี้ในเนี้ย ในเว็บเนี้ยมันจะมีชีตใบงาน ใบความรู้ สื่อการเรียน เวลานักเรียนดูคลิปวิดีโอเนี่ยเสร็จนักเรียนสามารถกลับมาดูย้อนหลังได้นะครับ คลิปเนี้ยสามารถกลับมาดูย้อนหลังได้นะครับ หรือไม่ search ดูใน YouTube ก็ได้ search หาดูใน YouTube นะครับ นักเรียนต้องการคำไหน สามารถ search ดูใน YouTube ได้อ่ะขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ที่เราจะไปหาใบงาน เนื้อหาความรู้สื่อการเรียนการสอนที่ครูนำมาแจกให้กับนักเรียน นักเรียนสงสัยตรงไหนเข้าไปดูตรงนั้นเลยนะครับ ไปดูเนื้อหากัน ไปดูเนื้อหาที่เทปออนไลน์เนี่ย เขาใช้ออนไลน์ในแต่ละวันตามตารางเรียนนะครับ นักเรียนเห็นแถบแถบตัวหนังสือที่ที่เขียนว่าหน้าหลักแล้วก็เครื่องเครื่องหมายมาก แล้วก็ ดี แอล ที วี เจ็ด เครื่องหมายมากแล้วก็ชมออนไลน์ไหมครับนะที่อยู่ด้านบนทีวีเนี่ยครับ ด้านบนลิงก์ทีวีเนี่ย นักเรียนกดไปที่ ดี แอล ที วี เจ็ด เลยครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ถัดจากหน้าแรกนะครับ ดี แอล ที วี เจ็ด กดไปไปตรงนี้เลย กดปุ๊บ รอสักครู่ มันก็จะเข้าไปสู่หน้าเว็บอีกเว็บหนึ่งนะครับ หน้าเว็บหนึ่ง นักเรียนเลื่อนมาที่ช่องเนี่ยเลือกวิชาเนี่ยครับ <coughs> นักเรียนเรียนวิชาไหน <coughs> หรือนักเรียนขาดเรียนวิชาไหน นักเวลานักเรียนจะทำใบงาน นักเรียนสามารถย้อนกลับมาเลือกดูเนื้อหาในวิชานั้นๆได้ เช่น วิชาสังคมครับ เลือกวิชาสังคมเลยคลิกตึ๊บ เลื่อนปึ๊บไปนะครับ เนื้อหามาแล้วนะครับ เราสามารถเลือกระดับชั้นก็ได้นี่ครับ ระดับชั้นนี่มันจะมีลูกศรอยู่ขวามือครับ ดูตามคลิปนะครับ จะมีลูกศรอยู่ขวามือ สามารถคลิกเลือกได้เลยนี่ครับ เห็นไหมครับสามเราสามารถเลือกได้เลย เลื่อนเลือกได้เลยว่าเราจะดูชั้นไหน แต่เราอยู่ม หนึ่ง เราเลือกมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ตัวอย่างวิชาสังคมมีทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ชั่วโมงในการเรียนนะครับกำหนดเห็นไหมครับกำหนดการรายชั่วโมง สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปดูได้เลย คู่มือและแผนการเรียนรู้ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย ครูจะนำใบงานอ่ะครูนำใบงานมาจากไหน อยู่ตรงนี้ครับเลื่อนเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆเนี่ยการประถมนิเทศและการสังคายนานะครับ เราเลื่อนลงมาเลย ถ้าตัวไหนที่มีใบงาน มีใบความรู้นี่สมมติว่าพระพุทธศาสนาในดินแดนไทยที่จะที่ที่อยู่ในตารางเรียนวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มันก็จะระบุไว้ว่ามีใบความรู้ มีใบความรู้ในนี้มีใบความรู้ ตัวไหนที่ไม่มีวงเล็บว่ามีใบงาน มีใบความรู้นี่แสดงว่าในนั้นไม่มี เราสามารถเปิดดูเข้าไปได้เลยนะครับ เราจะไปพบสื่อการเรียน เราสามารถเปิดดูได้เลยครับเอาทีนี้ไปกดไปตามครูเลยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง การประถมนิเทศและการสังคายนา ลิงก์ตัวนี้ไม่สามารถกดได้นะครับ ปุ่มที่สามารถกดได้คือ หนึ่ง ครับ หนึ่ง ตัวด้านล่างนะครับ ตัวขาวบรรทัดสีขาวเนี่ย บรรทัดสีออกอ่าสีเทาเนี่ยไม่สามารถที่จะกดได้นะครับ บรรทัดสีขาวเนี่ยสามารถกดได้คลิกเข้าไปดูเลยครับ การประถมนิเทศและการสังคายนา วันที่สอนนะครับก็คือ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยปึ๊บไป เราก็จะไปเจอคลิปเนี่ยสามารถดูย้อนหลัง ตัวเนี้ยสามารถดูย้อนหลังได้เลย นะครับ เห็นไหมครับ สามารถดูได้เลย นะครับ นักเรียนอยากเรียนก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นถ่ายทอด จะถ่ายทอดวันที่ สิบแปด พฤษภาคมแต่คลิปนี้เป็นการถ่ายทอดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นบัตรเทปบันทึก เทปบันทึกไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ อ่า แล้วใบงานใบความรู้อยู่ไหน เลื่อนไปเรื่อยๆครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆ นี่ สื่อประกอบการเรียนการสอน คลิกเข้าไปดูสิครับ ทำใบงานนะครับ เวลาทำใบงาน พวกเราสามารถมาดู เนื้อหา เนี่ยในนี้ได้นะครับ ในนี้ได้ สื่อการเรียนรู้ เราสามารถเลื่อนดูได้เลย คำตอบก็จะอยู่ในในนี้แหละครับ คำตอบก็จะอยู่ในนี้ ส่วนใหญ่ ใบงานที่ทำขึ้นมาคำตอบอยู่ในนี้แน่นอน นะครับ คำตอบอยู่ในนี้ นี่ไงอ่า ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้ว คำตอบ จะอยู่ในคลิป นะครับ ถ้าเราดูคลิปไม่จบ ดูคลิปไม่จบ เราก็จะ ทำใบงานไม่ได้ นะครับ แต่คลิปเนี้ยเราสามารถ กดมาดูย้อนหลังได้ กดกลับไปกลับมาดูอย่างนั้นแหละ นะครับ ดูย้อนหลังได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนจุดไหนนะครับ ให้นักเรียน สอบถามได้นะครับ สอบถาม ในกลุ่มนะครับ สอบถามในกลุ่มได้ โอเคนะครับ แล้วค่อยพบกัน ในคลิปต่อๆไปนะครับ นักเรียนคนไหนไม่เข้าใจเดี๋ยวครูจะ อัดคลิปวิดีโอแล้วอธิบายให้พวกเรา เข้าใจอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ